มะซื้ออันนี้มาน้องเห็นด้วย ของรัฐนะถูกกว่านี้แล้ว เห็นมะไม่ซื้อ
เรื่องน้ำกินเราจะต้องสะอาดพิถีพิถันนะจ๊ะ ไม่ได้
จริง อากาศร้อนๆ แบบนี้ แค่ได้เห็นขวดน้ำก็ชื่นใจ น้องขอยืมไปโรงเรียนมั่งนะ
ได้อยู่แล้วลูก เป็นสินค้าส่งมาจากประเทศจีนนะคะ ใช้เวลาในการรอสินค้า 5-7 วัน สั้นมากๆ เลยอะ ข้างในนะคะก็จะมีกันชื้น มีโบรชัวร์ที่เป็นภาษาจีน อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจ๊ะ เอาเป็นว่าหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้างในแข็งแรงเป็นสแตนเลส 304 นะคะ มะไว้ใจมากๆ เลยสำหรับสแตนเลส 304 เป็นเกรดสำหรับอาหารนะคะ มีหลอดดูดด้วย สามารถเปิดฝาได้ด้วย ใส่ทั้งร้อนเย็นนะคะ แลมาจากรีวิวค่ะ กว่าจะได้ซื้อ แลรีวิวเยอะมาก เขารีวิวกันแบบดีนะคะ นี่เลยด้านล่างจะเป็น 304 ค่ะ พกพาสะดวกไว้ในรถเดินทาง ไปจ่ายภาษีฉันก็พาไปนะคะ นี่เลยจ้า ด้วยดีไซน์เก๋ไก๋นะคะ พาไปไหนก็ไม่อายแน่ๆ มะเลือกขนาด 600 ml นะคะ แขวนบนรถเครื่องก็ได้ ตามตะกร้าเลยจ้า